สวนธนภัทรสกลนครสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาดูนะคะ กิ่งตอนไผ่เหลือง ที่เราทำการตอนกิ่งไว้นะคะ ว่ารากเขาเป็นยังไงบ้าง สมบูรณ์ดีหรือยังนะคะ รากโอเคค่ะ รากงอกทุกถุงแล้วนะคะ รากสวย ยอดของเขาก็กำลังสวยค่ะ ตัวนี้เราก็จะทำการเก็บไปชำเลยนะคะ วิธีเก็บก็ง่ายๆนะคะ เหมือนที่เราเคยบอกไปแล้วว่าตอนเวลาที่มาตอนกิ่งก็จะบากข้างล่างนะคะ ก็จะทำให้เขาเหลือ1/4ของกิ่งนะคะ เวลากิ่งสมบูรณ์นะคะ เราก็จะได้มาเก็บได้โดยที่ไม่ต้องใช้เลื่อยมา เดินผ่านมาเจอก็เด็ดไปได้เลย แบบนี้ค่ะ หักได้เลยค่ะ นี่ สวยค่ะ ตัวนี้รากเขาแน่นค่ะ ก็จะยากหน่อย นี่ได้แล้ว รากมันห่อข้างฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ยอดกำลังสวยค่ะ รากชุดนี้โอเคนะคะ สมบูรณ์ดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่เหลือง หรือไผ่ซางคำติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ คือช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ